สวัสดีครับฟุตบอลรากหญ้าวันนี้จะเล่าเรื่องโค้ชต้นฐิติพันธ์มณีเขียวแห่ง BingMอะคาเดมี่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับเรื่องราวของโค้ชต้นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าก่อนที่โค้ชต้นจะมาทำ BingMอะคาเดมี่โค้ชต้นเคยคิดฆ่าตัวตายครับ เพราะว่าปัญหาหนี้สินรุงรังและเป็นคนใจร้อนไม่สามารถที่จะควบคุมการใช้เงินของตัวเองได้ ก็เลยคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่ด้วยความที่โค้ชต้นมีภรรยาคู่ใจที่ดี มีลูกๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ความคิดที่จะฆ่าตัวตายก็เลยหายเป็นปลิดทิ้ง มุ่งมั่นตั้งใจหันมาทำ BingM Academy ด้วยความรู้ความสามารถในเชิงลูกหนัง ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นรายได้เสริมด้วยวิธีการเก็บเงินเด็กๆที่มาเรียน300 บาท แต่ทำไปทำมาเด็กบางคนก็ฐานะยากจนนะครับไม่มีเงินไม่มีทอง ก็เลยเก็บได้บ้างไม่ได้บ้างใครให้ก็ให้ใครไม่ให้ก็ไม่เป็นไรสนามที่ใช้ทำอะคาเดมี่ แน่นอนนะครับว่า แรกๆไปซ้อมตามโรงพยาบาลเอ่ยนะครับตามสถานที่ต่างๆก็เลยไปมองเห็นป่าหญ้าข้างทางพื้นที่บริเวณใกล้กับหน่วยงานของโค้ชต้น ก็เลยไปขอพื้นที่ป่าข้างทางตรงนั้น ระดมเด็กระดมผู้ปกครองนะครับมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตัดหญ้านะครับบางคนก็ไปตัดไม้ไผ่เอามาทำเป็นเสาก่อนตอนแรกยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายก็อยู่แบบบ้านๆสอนแบบบ้านๆจริงๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มมีคนเข้ามาเรียนนะครับมีเด็กๆเข้ามาเรียนผู้ปกครองเริ่มไว้ใจก็เริ่มมีการระดมทุนสร้างสนามขึ้นนะครับอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่จะส่งเด็กไปแข่งค่าใช้จ่ายโอ้โหเยอะแยะมากมายจิปาถะโค้ชต้นก็เลยนำลูกศิษย์ ไปแสดงความสามารถหรือว่าเปิดหมวกนะครับตามสถานที่สำคัญของอำเภอม่วง 30 ด้วยวิธีการเดาะบอล หรือว่าบ้านๆเขาเรียกว่าเดาะบอลโชว์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้กับคนที่สนใจอยากจะส่งเสริมและสนับสนุน BingM Academy แล้วก็เด็กที่โชว์ความสามารถได้มีเงินทุนไป พัฒนาต่อนะครับพอไปโชว์แล้ว ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากนะครับ น้องๆที่ไปโชว์ทักษะความสามารถโค้ชต้นก็พาไปแข่งไมโลปรากฏว่าได้อันดับ 3 ของประเทศเราจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากโค้ชต้นกันเลยครับ อาจารย์ต้นครับอาจารย์ต้นเล่าถึงเหตุการณ์ที่คิดจะฆ่าตัวตายตรงนั้นมันมีสาเหตุมาจากอะไรและทำไมถึงอาจารย์ต้นได้ผ่านพ้นจุดนั้นก้าวเดินต่อจนสามารถทำทีมเด็กๆเนี่ยต่อไปได้ครับ
เริ่มจาก การที่เราเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ การสร้างครอบครัวแล้วทีนี้เราไม่สามารถที่จะพาครอบครัวเราไปในทิศทางที่มัน ได้ว่าสมบูรณ์แบบ คนอื่นได้ครับ
ครับ
ผม เป็นคนที่ใจร้อนเรื่องไม่มีวินัยในเรื่อง การใช้เงินไม่มีความอดทนในเรื่องการ ใช้เวลาเพื่อเก็บสะสมเงินจากเงินเดือน เงินที่เรามาค้าขายประมาณนี้ครับส่วนมากจะเป็นการใจร้อนแล้วก็ใช้เงินแบบคล้ายๆฟุ่มเฟือย ที่ยืมสินประมาณนี้ครับก็เลยทำให้ครอบครัวต้องลำบาก
ผ่านจุดที่เรียกว่าเราเกือบจะปิดชีวิตตัวเอง พอเช้าวันใหม่ลุกขึ้นสู้ทำทีมฟุตบอลตรงนั้นเปรียบเสมือนชีวิตใหม่ของเราไหมครับ
ก็ใช่ครับ มันต้อง ผมก็ต้องขอบคุณคนที่เขาให้ความช่วยเหลือผมด้วยนะครับ มีทั้งหัวหน้างาน
ครับ
เพื่อนรอบข้างเนี่ยครับที่เขาให้กำลังใจนี่ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนประเด็นหลักๆก็คือครอบครัวก็คือภรรยาที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ครับเขายังสามารถสู้และดิ้นรนต่อสู้กับผมโดยไม่ย่อท้ออันนี้ก็เป็นแรงอีกแรงหนึ่ง กับลูกๆเนี่ยครับที่ยังพอจะมีแรงให้เรา ก้าวเดินต่อไปครับทีนี้ผมก็เลยมาจับงานด้านฟุตบอลทีแรกเราก็คิดว่าจะทำเป็นหารายได้
ครับ อืม
เพื่อให้มันจุนเจือครอบครัวได้ครับ
ครับ
ทีแรกนะครับคิดว่าเผื่อมันเป็นรายได้
ครับครับ
แต่ทำไปทำมาบางมันก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ
อืม
เพราะเด็กบางคนเขาก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างผมทำในนามคล้ายๆเป็นอะคาเดมี่เพื่อเก็บเงินนะครับ เก็บไม่เยอะครับเก็บคนละ300 มันก็รายได้ก็ไม่เท่าไหร่ครับคุณเอาง่ายๆเลย
อืม ครับ
ถ้า ทำไปทำมาเรา มาเห็นความสุขของเด็กด้วยครับเด็กบางคนก็เป็นเด็กบ้านนอกพ่อแม่ ไปกับปู่กับย่ากับตากับยายแต่เขาก็อยากมาเล่นฟุตบอล
ครับ
บางคนก็ไม่มีเงินที่จะเสียเป็นค่าเล่าเรียนผมก็ไม่ได้เก็บ ผมก็แค่ไม่ได้เก็บแค่ทุกคนนะครับเอาง่ายๆซะ
อืม
มันก็มีความสุขตรงที่เด็กเขามีรอยยิ้ม
ครับ
ความสนุกสนานเวลาเขามาเล่นฟุตบอลกับผมนะครับ
พื้นที่ซ้อมเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นป่าหญ้ารกนะที่ให้เด็กๆไปถางแล้วก็ไปทำสนามเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมทีผมไปขอเช่าสนามอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลของอำเภอที่ผมอยู่คืออำเภอม่วง30นะครับพอดีทีนี้มัน ด้วยสภาพมันน้ำท่วมขังผมก็เลยสงสารเด็กว่ามันซ้อมไม่ต่อเนื่อง เลยไปขออนุญาตใช้ที่ข้างทางที่เป็นของหน่วยงานผมนะครับคือสหกรณ์การเกษตร
ครับ
ม่วง30นะครับมันเป็นที่ว่างเปล่าพอดีมันทางกลับบ้านผมด้วยครับ
ครับ
ผมก็มันเจ้าหน้าที่มันก็ไม่เยอะครับ ก็เลยไป เอารถตัดหญ้าไปถากไปถางนะครับไปตัด
อืม
เพื่อทีแรกก็กะว่าจะไปใช้แค่เล็กน้อยครับทำไปทำมามัน ก็เหมาะที่จะเอามา ได้เป็นสนามอยู่ครับก็เริ่มได้ประมาณสนามฟุตบอล7 คนนี่พอได้อยู่ครับ
อืม
มาปรับปรุงมาเรื่อยครับจากแต่ก่อนไม่มีห้องน้ำไม่มีร่มอาศัยต้นไม้ยูคาต้นเดียวนะครับปัจจุบันต้นนั้นก็ยังอยู่นะครับต้นยูคานะครับผมก็ไม่ได้ตัดแล้วก็ มีไฟไม่มีน้ำทีนี้ผมก็ได้งบสนับสนุนจากพรรคพวกที่เล่นบอลด้วยกันจากกลุ่มของทนายที่เล่นบอลด้วยกันต้นก็มาช่วย
ครับ
ครับแล้วก็คนมาช่วยทำห้องน้ำนะครับทำห้องน้ำเสร็จปุ๊บก็มาโดนพายุฝนกระหน่ำ
ครับ
ปุ๊บหลังคาผมปลิวเลย
อืม
ผมไม่รู้จะทำยังไงทีนี้ ผมก็เลยเอาเด็ก ที่มันเดาะบอลเก่งๆอยู่2 คนนะครับพี่กับน้องอ่ะ
ครับ
กันไปตะเวนขอคล้ายๆว่าไปเปิดหมวกคล้ายๆไปเดาะบอลโชว์เพื่อของงบสนับสนุนนะครับ
อืม
ได้งบมาซ่อมแซมห้องน้ำ <coughs> โทษทีครับแล้วก็ได้งบเหลือที่จะผมจะไปแข่งรายการไมโลรอบประเทศด้วยครับ
อืมครับไปเปิดหมวกอยู่แถวไหนครับ
มีตลาดสดม่วง30แล้วก็ถนนคนเดินอำเภอม่วง30แล้วก็ไกลสุดก็เป็นอำเภอเขมราฐนะครับเป็นถนนคนเดินอำเภอเขมราฐเป็นถนนคนเดิน ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลเลยนะครับเป็นที่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับผมไปขออนุญาตของกับ เทศบาล ราชครับเป็นอนุญาตผมก็เลยไปขอใช้ครับก็ได้การตอบรับ มากเลยครับคุณเมธี
ตอนทำแรกๆเนี่ยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเด็กตามบ้านหลายกิโลเลยใช่ไหมครับ
มีประมาณไปกลับก็ประมาณเกือบ20 กิโลครับ มอไซค์ซ้อน3 4กับผมคนขับมันจะมีฝาแฝดคู่หนึ่งแล้วก็เด็กผู้ชายคู่หนึ่งคนหนึ่งครับเป็น3 คน
อืม
ก็ <coughs> เอาง่ายๆคือผม ไม่มีรถ ใช้รถยนต์ส่วนตัวนอกจากที่เคยมีแต่ก็ไม่มี
ครับ
ก็ลำบากแต่ว่าพอดีมันมีเด็กต้องสงสารเขานะครับเขาอยู่กับผมตั้งแต่เด็ก
ครับ
ที่เขาจะจบป.6 ผมก็เลยต้องอาสาว่าเด็กถ้างั้นเองให้คนมาส่งขากลับเดี๋ยวพ่อไปส่งเอง
อืม
ผมก็เที่ยวรับเที่ยวส่งเขาอยู่ประมาณเด็ก2 คนนี้ประมาณ3 คนนี้ประมาณเกือบ2 ปีครับคุณเมธี
ครับ
ไปส่งมาจนเขาจะจบป.6 ผมก็เลยหาที่ให้เขาเรียน
ครับ
ก็ไปเรียนอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับที่ของสโมสรช้างศรีสุขสวัสดิ์นะครับ
อืม
ตรงนั้นก็อยู่ฟรีกินฟรีครับ
โค้ชต้นครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนโค้ชที่มีอาชีพเดียวกันบ้างครับในช่วงแบบนี้ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างไรครับ
ก็เข้าใจสถานการณ์นะครับเพราะว่าบางอะคาเดมี่เขาก็ทำกันลงทุนกันมาเยอะนะครับ ผมคิดว่าด้วย สถานการณ์แบบนี้เขาก็คงจะลำบากนะครับแต่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับโค้ชทุกๆคนแล้วก็ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโค้ชต้นฐิติพันธ์มณีเขียวแห่ง BingMอะคาเดมี่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สมดั่งคำกลอนที่โค้ชต้นส่งมาให้ผมนั่นก็คือเธอเป็นลูกของใครไม่สำคัญ เธอเป็นศิษย์ของฉันสำคัญกว่า จะอบรมบ่มสติเสริมปัญญาให้เจ้ากล้าเติบใหญ่จนได้ดี วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ